เอาละฮะขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA Online สามนะฮะ มาเปิดการ์ดตำนาน ชุดนี้นะครับผม สอง ชุดหรือ สอง ใบนั่นเอง แต่ก็มี การ์ดอื่นๆด้วยนะครับผม ก็ มันเหลือ ห้าร้อย บาทนะ มันก็ลดราคามานะครับผม รู้สึกจะ หมดเขตวันที่ ยี่สิบห้า มั้ง แล้วก็ไม่ไม่จำกัดการซื้อด้วยนะรู้สึก <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้มาเปิด สอง ใบนะครับผม ไอ ดี ก็เป็นของกัปตันแจ็คนะ นะครับผม คุณแจ็คของเรา มาซื้อก่อนเลยแล้วกัน อย่างอื่นค่อยว่ากัน มาครับผม ตอนนี้ก็กำลัง stream อยู่ใน Twitch นะครับผม ใคร เอ่อไม่รู้ว่าผมหายไปไหนก็ ลองเปิดเข้ามาใน Twitch ดูได้นะฮะผม หรือว่าจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะ ใต้คลิปใน YouTube ผมนะ โอเค มา ใบแรกครับผม สวัสดีคิมเอ็กซ์ด้วยครับผม สวัสดีฮะ ตอนให้เปิด <laughs> ใบเดียวเป็นพันเลย มาใบที่สองครับผม มันจะมันลดราคาแล้วมันลดพวกเรทอะไรปะวะ แบบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย การออกอะไรเงี้ย มันจะลดไหมอะ หวังว่าคงไม่ลดนะ ก็เอาตำนานจากสามใบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม มาฮะ ไป โอ้โห โคตรตำนานเลย โอ้โห ดูด้า ดูด้าชื่อโคตรน่ารัก ไปครับผม อือหือ โอเค เนี่ยแหละ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ ไม่ได้ตำนานเลยเหรอ มา ตั้งแต่เปิดตำนานหลายๆใบมา ไม่เคยเปิดรวดเดียวเลยนะ เรามาลองเปิดรวดเดียวดูวะ ใครเห็นด้วย ขอเลขศูนย์หน่อย ในในแชท Twitch นะ ตั้งแต่ผมเปิดตำนานมาผมไม่เคยเปิดรวดเดียวเลยวะ มันดี มันจะดีไหมอะ หรือว่าเปิดทีละใบดีกว่า สวัสดีสวัสดีทีจ้าด้วยครับผมแซดแซดสวัสดีฮะ อะไรวะมีเลขศูนย์คนเดียวเองโถ่เอ้ย ศูนย์ เจ้าเจ้าของไอดีไม่ศูนย์ว่ะ โอเคเจ้าของไอดีบอก <coughs> กัปตันแจ็คตอนนี้คงคิดว่า เปิดแบบไหนก็เปิดเถอะ รวดเดียวเลย มันถ้ามันได้ไม่ดีมันก็จะคิดว่ากดรวดเดียวได้ไม่ดี แต่ถ้าได้ตัวดีก็คิดว่าดวง <laughs> เอาไงดีวะ มา ขอกดรวดเดียวเลยแล้วกันนะครับผม คืออันนี้ตั้งใจเปิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจเปิดนะ แต่ไม่แน่กดรวดเดียวมันอาจจะดีก็ได้นะครับผม เพราะ การ์ดมันไม่ได้บอกว่ากดทีละใบดีหรือกดรวดเดียวดีนะ มันไม่ได้บอกเรานะ มันอยู่ที่ดวงอย่างเดียวนั่นแหละ มาครับผม ขอ เจ้าของไอดีกับตันแจ็คครับบอกว่าอยากได้อะไรไคเบิร์ดป่ะ หรือกองหลังดีๆนะ ก็จัดไปสองใบกองหน้ากองหลัง นับสามสองหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง โอ้ โอ้โห จัดว่าเจ๊งหน่อยๆป่ะ ห้าร้อยบาท ถ้าตก เอ็ม ละบาทป่ะ มันตก เอ็ม ละบาทป่ะวะ ถ้าตก เอ็ม ละบาทก็ เดี๋ยวนะ มันได้เงินด้วยนี่ใช่ไหม ก็ออกมา <laughs> เยอะรวดเดียวกู รวดเดียว โอ้โห มันมีถูกกว่านี้ไหมเนี่ย ซีแมนป่ะ ซีแมนถูกกว่าป่ะ ไม่มีถูก มันมีตัวถูกกว่านี้ตัวอะไรบ้าง มันมีตัวถูกกว่านี้ตัวอะไรบ้าง เลทต่ำมาเลย <coughs> โอ้โหเอ้ย อะไรวะ อืม ช็อก ซี เอ เอ็ม ทั้งคู่เลยว่ะ กองกลางทั้งคู่เลย แต่ผมเคย เคยเล่นตัวไหน เคยเล่นเดโก้นะ เดโก้ สองตัวเนี้ย เอาจริงๆสองตัวเนี้ยใช้ได้ เล่นได้เลย เดโก้มีความคล่องตัว มีความพิ้วพอสมควร เล่นกองกลาง แต่อาจจะตัวเล็กหน่อย ส่วนโอโคชานี่จับไปเล่นปีก เร็วพิ้วมาก อืม แต่คนมักจะเปรียบเทียบไง มักจะมองไม่เห็นค่ามัน เพราะว่า มันจะมีตัวที่ดีกว่า อย่างเช่น อ่ะ อย่างจะเอาโอโคชาไปเล่นปีกซ้าย ก็อาจจะมองไปที่ฟูเตป่ะ ฟูเตอะไรอย่างเงี้ย แพงกว่าหน่อย วันหกร้อยป่ะ หกร้อย หกร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างกองกลางเดโก้อะไรอย่างเงี้ย แทงฟอลโล่ครับผม เดโก้คนก็อาจจะมองไปที่ตัวอะไรอะ ที่มันถูกลงมาหน่อยตำนาน ป๊อกบาอะไรอย่างงี้ไหม ป๊อกบาเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผม ผมมอง ผมเคยเล่นนะ ทั้งสองตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย ดีกว่าฟาวเลอร์ เอาอย่างงี้ <laughs> แต่ก็โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมนะครับผม อันนี้ก็ ปิดคลิปแล้วนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปหรือว่า stream ต่อๆไปนะครับผมก็พูดไว้อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าตอนนี้ผม stream อยู่ใน Twitch ที วี นะ ใครว่างๆหรือว่าไงก็มารับชมกันได้นะครับผม ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะ โอเคไปนะฮะ บ๊ายบาย